บางคนอาจจะคิดว่าบุคคลในระดับสูงเนี่ยเขาสบาย
คิดว่าสบายใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนเคยคิดแบบนั้นไหม
ไม่ใช่เป็นอย่างที่คิดนะคะ <laughs> ผู้บริหารสมัยนี้คือค่อนข้างที่จะทำงานค
อืม
รบวงจรนะคะ
ครับ
ทั้งว่าจะเป็นความคิดเรื่องของการปฏิบัติ ทำให้เห็นเราต้องเคารพสิทธิในความคิด
อืม
ของบุคคลนั้นๆไม่ว่าจะเป็นเด็กตั้งแต่เด็กนักเรียนนะคะคุณครูด้วยเจ้าหน้าที่ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นทุกความคิดของเขามันก็มีคุณค่าที่เราไม่สามารถมองผ่านข้ามผ่าน
อืม
เราต้องใส่ใจ
ถ้าย้อนกลับไปในเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วนะครับที่เราเจอกันที่ถ้ำวัวแดงพี่ชมพู่มีความประทับใจอะไรในจุดนั้นที่ถ้ำวัวแดงครับ
ถ้ำวัวแดงถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ ความประทับใจ ที่ไปเจอ หลวงปู่ที่เป็นพระพุทธรูปไปเจอถ้ำต่างๆบรรยากาศที่ไม่มีอะไรเลยไฟก็ไม่มี <laughs> น้ำก็ขาดแคลนต้องใช้อย่างประหยัดทำให้เรามีพลังลงมาได้ต่อสู้กับสิ่งที่อยู่ข้างล่างได้ต่อสู้กับความคิดที่เห็นไม่ตรงกันกับคนอื่น
ใช่ การเป็นอยู่ที่แตกต่างจากการอยู่บ้านมันก็เป็นการฝึกเป็นการสอนไปในตัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะความลำบาก ตั้งแต่เดินขึ้นไปแต่เรารู้ว่าลำบากเราก็พยายามที่จะขึ้นไปนะคะ รวมถึงพระอาจารย์ก็ได้คอยสอนธรรมะให้กับทุกคนที่ขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่ข้างบนประทับใจไม่ลืมค่ะที่ถ้ำวัวแดง
ครับ ทุกอย่างครับก็เป็นเหตุเป็นผล ทำให้พี่ชมพู่มาถึงจุดนี้ผมคิดว่างั้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็ทุกอย่างก็อนุโมทนาด้วยนะครับ
อนุโมทนาด้วยค่ะ
สาธุ
<laughs>
รักษาปกติภาวะของตนไว้ไม่ว่าจะถูกกระทบกระทั่งด้วยสิ่งที่ชอบใจและไม่ชอบใจ มีความมั่นคงหนักแน่นไม่หวั่นไหว อดทนถอนตัวหรือหลีกเลี่ยงจากความชั่ว อดทนทำความดีต่อไป อดทนรักษาใจไว้ไม่ให้เศร้าหมอง ขันติ